สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับป๊อปนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1 6 ปีซ้อนนะคะ วันนี้นะคะป๊อปจะพามาชม Ford Everest Titanium Plus นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ สีนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ สีขาวมุกนะคะ จะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,609,000 บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ 180 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะพาไปชมทีละจุดนะคะว่าได้ทำการแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงนะคะ ตัวอะคริลิกนะคะ สีโครเมียมนะคะ เดิมๆจะมีมาอยู่แล้วนะคะ ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นกระจังหน้ามามัสแตงนะคะ ด้านนอกตัวม้านะคะ จะมีไฟ LED มาให้ด้วยนะคะ ติดไฟเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นไฟ LED ด้านบน 3 จุดนะคะ ตัวกระจังจะเป็นสีดำเงานะคะ มีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อัปเกรดไฟหน้าให้เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ ใส่ครีบฉลามเข้าไป 3 ครีบนะคะ ลูกแก้วด้านในจะเป็นสีแดงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะทำเป็นสีฟ้าหรือว่าสีแดงนะคะ วงแหวน LED ด้านนอกจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากได้เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมนะคะ ด้านล่างจะมาพร้อมไฟ Daytime นะคะ ไฟ Daytime ตัวนี้จะมีมาอยู่แล้วนะคะใน Ford Everest นะคะ เราทำการอัปเกรดให้เป็นไฟหน้า Mustang เต็มระบบนะคะ คันนี้นะคะป๊อปได้ทำการติดสเกิร์ตวิกเตอร์เพิ่มให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวนะคะ เพื่อให้รถดูสวยขึ้นนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ จะเป็น LED นะคะ เซ็นเซอร์ 6 จุดนะคะ ตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ติดคิ้วซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ติดเพิ่มเติมไปเพื่อให้เข้ากับตัวสเกิร์ตด้านหน้าเลยนะคะ จะทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 265 50 R20 นะคะ แก้มด้านข้างตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะคำว่า Everest นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Bi-Turbo ขับ 4 ตรงนี้จะคำว่า Bi-Turbo นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตใน Everest ติดกันสาด4ชิ้นเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ฟิล์มเซรามิกรอบคันลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะคะ ติดข้อเบ้ารองมือเปิดให้กับลูกค้าไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวชุดแต่งเลยนะคะ ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนเพื่อไม่ให้โดนสีรถนะคะ เวลาเปิดปิดประตูขึ้นลงรถนะคะ บันไดข้างของเดิมนะคะ มากับตัว Everest อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ป๊อปได้ทำการ wrap หลังคาให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ติดข้อฝาถังน้ำมันให้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งแล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะคะกันรอยเวลาเราไปเติมน้ำมันนะคะ ติดครีบฉลามเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับสีดำด้านที่เราแรปหลังคาให้กับลูกค้าไปนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายแบบ GLC นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ LED ทั้งหมดนะคะ ติดคาดท้าย Everest ไปให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ จะเป็นไฟถอยแล้วก็เป็นไฟเบรกในตัวด้วยนะคะสำหรับ Ford Everest นะคะ จะมีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะคะ จะมาจากโรงงานเลยนะคะ ติดสเกิร์ตวิเตอร์ให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นตัวสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวสีรถนะคะ จะมาพร้อมไฟ LED ที่ส่องสว่างมากขึ้นนะคะ เซ็นเซอร์ 4 จุดที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ คันนี้ป๊อปได้เปลี่ยนท่อให้เป็นของ JTC Titanium นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อไทเทเนียมทั้งเส้นนะคะ ท่อตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มอัตราการเร่งของเครื่องยนต์ด้วยนะคะทำให้ขับสนุกขึ้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ สามารถสแกน QR Code Line หรือว่าโทรหาป๊อปได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ ชุดแต่ง ลูกค้าสามารถพูดคุยสอบถามป๊อปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Everest หรือว่า Ford Ranger นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป๊อปด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องทาง TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ